นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมะสามิ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ในช่วงบ่ายของการปฏิบัตินะ เราก็คง ได้ รับฟังพระธรรมเทศนาจาก ท่าน ครูบาอาจารย์รูปต่างๆตั้งแต่วันแรกก็ท่านพระอาจารย์มหาสมชายนะ วันที่ 2ก็ท่านพระอาจารย์มหากตัญญู วันที่ 3ก็พระอาจารย์ก้องแล้วก็วันนี้ก็เป็น ตัวอาตมาเองนะ ก็เห็นพวกเราจากหน้าจอ ในออนไลน์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือ ผู้ที่เคยร่วมปฏิบัติมาหลายๆครั้งนะ ก็พอที่จะ จำ ได้นะ แล้วก็ รวมถึงที่วัดมาบจันทร์นะที่ว่ามีมา ปฏิบัติที่วัดด้วย ก็อย่างที่ พิธีกร ผู้แปลได้เกริ่นนะก็ ตอนนี้ อาตมาเองก็ไปรับภาระ ในการสร้างสำนักสาขาของวัดมาบจันทร์ที่บ้านเกิดของตัวเองนะก็คือที่จังหวัด จันทบุรีนะ ก็ เป็นโอกาสอันดีนะที่ว่า ก็เคยได้ยินคำของพระมหาเถระนะที่ท่าน อยู่ที่จันทบุรีเนี่ยนะท่านก็พูดว่า ถ้า เราอยู่ที่ใด ก็ทำความเจริญให้ที่นั่นนะ แล้วก็เราเกิดที่ใดก็ ทำความเจริญให้ที่นั่นนะอันนี้ก็จึงเป็นโอกาสที่ว่าได้ระลึกถึงคำ พูดของท่านอันนี้แหละก็เป็นกำลังใจที่จะไปพัฒนา สร้าง วัดในบ้านเกิดให้มีประโยชน์กับ ศาสนานะกับ ประชาชนแล้วก็จับพระเองที่ได้มีโอกาสไปปฏิบัติภาวนานะ แต่ทีนี้เองเนี่ยมันก็ถือว่า ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงนะ จากเราอยู่เดิมที่วัดเราเนี่ย เราก็มีความพร้อมในเสนาสนะต่างๆเนี่ยมันก็พร้อม สมบูรณ์พอสมควร งานในด้านของการก่อสร้างก็มีน้อยนะ ปริโภทความกังวลต่างๆในสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยก็น้อยตามไปด้วย ซึ่งแน่นอนมันก็ส่งผลดีหรือว่าเอื้อในการที่เราจะ อยู่ปฏิบัติวิเวกกรรมฐานได้ง่ายนะ แต่เมื่อ สิ่งแวดล้อมที่อยู่กับตัวเราเองเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงไปนะอย่างอันนี้เป็นสำนักใหม่เป็นต้นเนี่ย ความจำเป็นในการที่เราจะต้องมีภาระในการ พัฒนาหรือว่าปรับปรุงเสนาสนะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวนี้เองเนี่ยก็ถือว่า สำหรับอาตมาเองเนี่ยก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะ ในการที่เราจะภาวนาให้มี เวลาแบบเดิมนะ อันนี้เองก็ยอมรับว่า สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยมันก็สำคัญที่จะเป็นตัวกำหนดอารมณ์กรรมฐานหรือว่าอารมณ์ที่เราจะภาวนา มีผลพอสมควรนะ เหมือนกันอันนี้เองเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีภาระตรงนี้เนี่ยมาปฏิบัติธรรมออนไลน์เนี่ย ก็มีความตั้งใจหรือว่ามีศรัทธาเต็มที่ว่าจะอยู่ให้ครบเลยนะ ครั้งนี้เองเนี่ยก็ ก่อนมาเนี่ยก็ยังตั้งใจว่า15ถึง23เนี่ย ก็จะอยู่ให้ครบ แต่ว่าพอมาแล้วเนี่ย มันก็อย่างที่บอกนะด้วยภาระความกังวลเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความเห็น บางครั้งที่อาจจะไม่ถูกก็ได้นะก็คิดว่าปฏิบัติเนี่ย15 16 17 18 19แล้วก็20 21เนี่ยก็กลับไปดูภาระการงานที่วัดก่อนดีกว่ามั้งแล้วก็ค่อยมาใหม่22 23อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ทีนี้เองเนี่ยก็เป็นความเห็นนะอันนี้แหละ แต่อาจจะเป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะอันนี้เนี่ย แต่ด้วยความ เคารพคารวะหรือข้อวัดปฏิบัติของพระเราเนี่ย เมื่อเราเข้ามาในสำนักของครูบาอาจารย์แล้วเนี่ย ถึงแม้เราจะมาเป็นประธานสงฆ์สาขาก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเราจะออกไปใหม่เนี่ย เราก็ต้องไปขออนุญาตท่านก่อนนะ อันนี้เองเนี่ยก็จึงเป็นเครื่องที่ ช่วยดึงสตินะให้มีการคิดทบทวนโดยรอบคอบได้นะซึ่งอาตมา ก็พยายามคิดทบทวน 2-3 วันอย่างเงี้ยนะแล้วก็นึกถึง สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์อย่างที่ท่านสอนแหละ ก็ ก็มาเปรียบเทียบว่า ก่อนที่จะถึงวันที่20เนี่ยแค่เราคิดขึ้นมาเนี่ยความปรุงแต่งมันก็พากลับไปที่สำนักเดิมแล้วเนาะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆมันก็มามากมายต้องทำนู่นทำนี่ความสงบก็หายไปโดยปริยายนะ อันนี้เองเนี่ย ขนาดว่ายังไม่ได้ไปถึงเนาะแค่ดำริคิดถึงเนี่ย จิตใจที่ส่งออกเนี่ยมันก็ทำให้สูญเสียความ วิเวกความสงบของเราไปได้ แต่อย่างที่บอกก็คือว่าเนี่ยด้วยข้อวัดปฏิบัติหรือว่าความเคารพคารวะเนี่ยเราก็ต้องไปขออนุญาตอันนี้เองจึงเป็นเครื่องดึงสตินะว่า เราก็จะไปขอดีไหมจะใช้เหตุผลอะไร ที่ว่าจะกลับไประหว่างรีทรีตเนี่ย ก็คือมีการทบทวนให้เราได้ทบทวนมีสติมากขึ้นนะก็จนเมื่อคืนก็ตัดสินใจว่าก็ ไม่ขอดีกว่าก็ตัดสินใจว่าเรามีโอกาสแล้วเนี่ยก็อยู่จนครบตั้งแต่15ถึง23ไปเลยดีกว่านะอันนี้เองเนี่ยก็จึงเป็นประสบการณ์ของตัวผู้พูดเองเนี่ย ว่าจิตที่มันส่งออกเนี่ยเนาะมันก็ทำให้เรามีความทุกข์ตั้งแต่เรายังไปไม่ถึงวัดเลยแล้วก็มีความทุกข์แทบจะทุกขั้นตอนเลยเนาะจะไปขอท่านอาจารย์จะพูดยังไงจะให้เหตุผลยังไงเนาะ อันนี้นะแต่พอ เรา มี การพลิกของเรานะพลิกความเห็นของเราเนี่ยว่าโอเคอ่ะอย่างนั้นไม่ไปดีกว่าอันเนี้ยมันก็ทำให้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยอาตมาก็รู้สึกเบาขึ้นอย่างสบายเลยนะก็คือเราตัดภาระความกังวลที่เราจะต้องเดินทางกลับไปสำนักแล้วก็ มาจดจ่ออยู่ในเรื่องของการรีทรีต15ถึง23นี้ได้อย่างเต็มที่นะ เหมือนกันนะเมื่อกี้อาตมาก็ดูในหน้าจอเนี่ย ก็เข้าใจอยู่นะเหมือนบางคำถามนะที่ว่า ปฏิบัติธรรมพร้อมกับลูกอายุ7ขวบ1ขวบด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นความเห็นแก่ตัวหรือไม่ เมื่อสักครู่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ผู้ถามคนนี้หรือเปล่านะก็มีลูกน้อยเนี่ยมาอยู่ด้วยนะ อันนี้เองเนี่ยก็จึงบอกว่าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่รอบตัวเราเนี่ยจึงมีส่วนสำคัญนะในการ ที่เราจะปฏิบัติเหมือนกันนะเป็นข้อหนึ่ง อย่างคุณแม่ที่มีลูกอยู่ด้วยเนี่ยก็แน่นอนศรัทธาความตั้งใจเนี่ยที่อยากจะร่วมรีทรีตเนี่ยก็มี แต่ว่าก็ด้วยเหตุจำกัดบางอย่างนะลูกก็ต้องดูนะไม่มีใครดูแทนอยาก เห็นหน้าท่านพระอาจารย์อนันต์ก็อยากเห็น ก็มาร่วมปฏิบัติด้วยแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ คงได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าก็คงจะไม่เต็มที่เหมือนพวกเราที่มีโอกาสนะบางคนหลายๆท่านก็ปลดเปลื้องภาระหน้าที่การงานในช่วงนี้ไว้แล้วนะ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะมาร่วมอย่างเต็มที่นะเราเคลียร์การงานเคลียร์หน้าที่เคลียร์ครอบครัวได้อันนี้เองเนี่ยเราก็เปรียบเทียบให้เห็นแล้วกันนะว่า ผลที่จะ มีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราตั้งใจจดจ่อจริงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสนะเพราะ สภาพสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยก็ไม่ต้องเหมือนตัวอาตมาที่เจอมาหรือว่าคุณแม่ลูกอ่อนที่ต้องดูลูกไปด้วยปฏิบัติไปด้วยนะ อันนี้แหละก็จะเหลือแค่เรา ถ้าตั้งใจจดจ่อจริงๆเนี่ย ผลที่จะเกิดในแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย ทั้งพระภิกษุก็ดีหรือว่าทางญาติโยมก็ดีเนี่ยก็คงจะมีผลมากนะ เหมือนกันนะ อันนี้เองเนี่ยก็ จึงเป็น เรื่องเบื้องต้นที่จะขอฝากไว้แล้วกันนะ แต่ทีนี้เองเนี่ย อาตมาก็ฟัง ธรรมของท่านพระอาจารย์อนันต์นะ อย่างที่บอกว่าท่านก็บอกว่าธรรมะเนี่ยมันก็มี กระแสธรรมของมันนะถึงแม้จะ มีภาษาต่างๆก็ตามเนี่ยแต่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย เราก็จะสัมผัสระลึกได้ หรือว่ามีพลังที่เราจะรับรู้ได้นะ อันนี้เองเนี่ยก็มีเรื่อง ก็จะว่าบังเอิญจะว่าแปลกหรืออะไรก็แล้วแต่เนะเราก็ลองฟังเรื่องราวดูแล้วกันนะ ก็อย่างที่บอกก็สิ่งแวดล้อมก็คือ สำนักที่อาตมาทำใหม่เนี่ยเนาะ ก็เป็นที่ของโยมมารดานะหรือโยมแม่ที่ยกให้แล้วก็ ถวายไว้ที่ท่านพระอาจารย์อนันต์นะแล้วก็มีพี่สาวที่พี่เขยที่ดูแลอยู่ด้วยนะแล้วเขาก็มีบ้านหลังหนึ่งต่างหากแล้วก็มีตัวเรือนว่างอยู่ต่างหากอีกอันหนึ่ง อยู่ไกลกันประมาณสัก300 เมตรได้นะ ปกติโยมพี่สาวก็จะมีหมาตัวหนึ่งที่เขาเลี้ยงไว้ก็อายุค่อนข้างมาก ก็จะตามลงมาถวายอาหารพร้อมพี่สาวแล้วก็กลับขึ้นไปทุกวันก็คือไม่มีความคุ้นเคยกับตัวอาตมานะ แต่มีช่วงสุดท้ายของมันเนี่ยที่ว่ามันป่วยอาการป่วยหนักก็ไปฉีดยารักษาเนี่ยแล้วหมอก็บอกว่าก็คงอยู่ได้อีกไม่นาน วันสุดท้ายของมันเนี่ย มันก็ พยายามเดินลงมาที่ สำนักที่อาตมาอยู่เนี่ยประมาณ 200-300 เมตรเนี่ยซึ่งทุกทีก็จะไม่ใช่อุปนิสัยของมันนะ นี่มันเดินลงมาก็พี่สาวเขาก็เดินลงมาตาม ก็พอจะรู้ว่ามันก็จะไม่ไหวแล้วก็บอกว่าก็อยากจะอยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นเนอะไม่ต้องเหนื่อยลุกเดินไปมาอีกนะ อาตมาก็เอาน้ำให้มันกิน แล้วก็สัก ครู่ใหญ่ๆนะก็ พี่สาวก็กลับไปนะ แล้วก็อาตมาเองก็ เนี่ยก็ทำแผ่เมตตาให้มันนะแล้วก็เหมือนกันแหละก็บอกว่าถ้ามันจะต้องไปก็ให้ไปนะไม่ต้องเป็นห่วงอะไร แล้วก็อาตมาก็เข้าห้อง กุฏิพักไปนะแล้วก็เปิดธรรมะของครูบาอาจารย์ในห้องฟังนะ แล้วก็ หลังจากนั้นพี่สาวกลับลงมาเนี่ย ช่วงหนึ่ง ก่อนที่มันจะสิ้นใจเนี่ยก็เห็นว่ามันจากกองทรายที่ห่างจากห้องพักเนี่ย มันก็เดินมาที่หน้าห้องพักนะแล้วก็นั่งอย่างเรียบร้อยไขว้ขาหน้า อยู่ที่หน้าห้องอาตมาซึ่งตัวอาตมาเองเนี่ยไม่รู้หรอกเพราะว่าอยู่ในห้องฟังธรรมะอยู่นะ เนี่ยแล้วมันก็ นั่ง เนี่ยไขว้ขาหน้าอย่างเรียบร้อยแล้วก็ฟังเสียง ธรรมะในห้องไปด้วยนะ เนี่ยแล้วพี่สาวก็เห็นมันก็รู้สึกแปลกใจอยู่นะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากก็กลับขึ้นไป เนี่ยแล้วก็ พอพี่เขยเดินลงมาเนี่ยก็เห็นก็มันกระเถิบมาไม่ไกลจากจุดนั้นเท่าไหร่แล้วก็นอนสิ้นลมไปนะ อันนี้เองเนี่ยก็จึงบอกว่า หรือในที่เราเคยได้ยินได้ฟังก็ดีเนี่ย กระแสของธรรมะเองเนี่ยบางครั้งอย่างค้างคาวที่เกาะอยู่เนี่ย พอได้ยินธรรมะแล้ว เพลิดเพลินไปลืมปล่อยขาเนี่ยตกลงมาเสียชีวิตเนี่ยก็ไปสู่สุคติได้นะ อันนี้เองอาตมาก็จึงเป็นความคิดเห็นส่วนตัวว่าเนี่ยเจ้าหมาตัวนี้ก็คงจะ สามารถสัมผัสกระแสธรรมของ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเทศเนี่ยถึงแม้เราเปิดเป็นโทรศัพท์ก็ดีเนี่ยเสียงลำโพงออกมาเนี่ยมันก็ยังมานั่งฟังได้นะซึ่งก็น่าจะมีส่วนเพราะว่า อย่างสัตว์เลี้ยงที่เรารู้จักเนะมันก็ค่อนข้างที่จะฟังภาษามนุษย์ได้อยู่แล้วเนะเราบอกให้ทำอะไรเรามันก็ทำตามได้นะถ้าเราเคยเป็นเจ้าของเนี่ยเราก็จะทราบ อันนี้เองเนี่ยก็จึงบอกว่าเนี่ยก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งก็ เนี่ยอย่างที่บอกว่ากระแสธรรมะเนี่ยก็คง มีพลังจริงๆนะในของสัตว์เดรัจฉานเองเนี่ยวาระสุดท้ายของมันเนี่ยมันก็ยังรับรู้ ที่จะมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็รับฟังแล้วก็จากไปได้นะ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเนี่ยท่านก็จึงสอนว่า ตัวเราเองก็เหมือนกันนะถ้าเราลองนึกถึงว่าถ้าวาระสุดท้ายของเราเนี่ย เราจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างไรนะหรือจะมีความเตรียมพร้อมอย่างไรเนี่ย เราได้เคยเตรียมไว้บ้างหรือเปล่านะเพราะว่า ก็อย่างที่ท่านบอกว่าชีวิตวันนี้ของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายก็ได้นะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเป็นผู้ประมาทเราไม่เคย หัดเตรียมพร้อมวาระสุดท้ายของเราที่เราจะวางใจอย่างไรนะ ทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็สอนว่า ถ้า เราไปสบายก็คือไม่มีห่วงนะ ถ้าเรายังมีห่วงก็ไปไม่สบาย นะอันนี้เองเนี่ยก็คือจิตสุดท้ายของเรานะถ้าเราสามารถปล่อยวางห่วง ต่างๆได้นะไม่ว่าจะครอบครัวลูกหลานหน้าที่การงานการเงินอะไรต่างๆก็ดี อันนี้เองเนี่ยท่านก็สอนอยู่เป็นประจำนะว่าเนี่ย ถ้าไม่มีห่วงก็จะไปสบาย อันนี้เองเนี่ยก็จึงอย่างที่บอกพวกเราเองที่มาร่วมปฏิบัติเนี่ยโดยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นทั้งที่นี่และที่ออนไลน์เนี่ยก็เป็นวัยกลางคนขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะมี โรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าความเสื่อมของสังขารเนี่ยแน่นอน เปอร์เซ็นต์สูงกว่าเด็กน้อยๆเด็กวัยรุ่นอยู่แล้วเนาะอันนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะมาเตือนเราให้เรามีความ ไม่ประมาทได้เหมือนกันนะ เหมือนกันอย่างที่เขา บอกว่า นิมนต์พระไปเยี่ยมคนป่วยวาระสุดท้ายเนาะ โยมก็ลองนึกดูแล้วกันว่าถ้าโยมเป็นพระ ไปเยี่ยมคนป่วยวาระสุดท้ายอาจจะเหลือเวลาอยู่ได้สัก 2-3 วันเนี่ย โยมจะพูดอะไรกับเขาเนาะ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยก็คง ไม่ลำบากนะด้วยปฏิปทาน ความสามารถของท่านเนี่ยที่ท่าน มีบารมีเนี่ยท่านก็คง จัดการเคสอย่างนี้ได้สบายนะ แต่อย่างที่ถามพวกเรานะถ้าเป็นพวกเราเองมีเพื่อน มีญาติที่จะเสียชีวิตนะแล้วก็มีเขาให้ไปเยี่ยม ให้พูดอะไรกับคนป่วยก่อนที่จะจากโลกนี้ไปเนี่ย เราลองคิดดูแล้วกันนะว่าเราจะพูดว่าอะไรดี ตอนนี้ยังอาจจะคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะก็ฝากเป็นการบ้านไว้ ทีนี้ สิ่งที่เราจะตอบอาตมาเนี่ย ก็มีประโยชน์สองอย่าง เราไปเจอเหตุการณ์จริง ขึ้นมาเราเตรียม มี ความรู้ที่เราเตรียมพร้อมที่จะไปพูดให้กำลังใจหรือเนี่ย ให้เขามีความเข้มแข็ง กับผู้ป่วยได้นะเราก็เตรียมไว้แล้ว อย่างที่สอง เกิดตัวเราป่วยขึ้นมาเอง จำเป็นจะต้องจากโลกนี้ไปจริงๆ อันนี้เนี่ย เราเท่ากับว่าได้สอนตัวเราเองเลยนะ คนอื่นมาสอนเรา ก็อาจจะได้ยินก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง แต่ถ้าเราทำการบ้านข้อนี้ เราเตรียมไว้แล้ว เกิดประสบเหตุการณ์กับเราจริงๆเราก็ดึงขึ้นมาเลยที่เราจะไปสอนเพื่อนเราเนี่ยว่า ก่อนจะหมดลมหายใจสุดท้ายเนี่ยให้คิดถึงอะไรให้ทำอย่างไรนะให้วางใจอย่างไรไม่ต้องห่วงยังไงนะที่เราเตรียมไว้นั่นแหละ อันนี้มันมาเกิดพอดีบังเอิญสมมติบังเอิญว่ามันมาเกิดกับตัวเราเองเนี่ยเราก็มีข้อมูลชุดนี้ที่จะมาใช้ ให้สติของเราเองได้นะอันนี้ ก็จึงเป็นประโยชน์สองอย่างเลยนะ ส่วนตัวอาตมาเองเนี่ยก็เป็นพระเนี่ย ก็มีหลายๆครั้งแหละก็จะต้อง เขานิมนต์ไปเคสลักษณะอย่างนี้แหละเนาะ เคสล่าสุดเนี่ยก็ อาตมาก็พอดีได้ฟังในเรื่องของธรรมะวันศุกร์ของหลวงพ่ออนันต์เรานี่แหละเนาะ ก็มีคำถามว่า เราจะ เคารพตัวเองได้อย่างไรนะ ท่านก็ตอบได้ดีมากนะก็ตอบได้แจ่มชัดเข้าใจแจ่มแจ้งนะ ท่านก็บอกว่าก็ ให้เรามีความดีของตัวเราเองนะ จนที่ว่าพระท่านสอนว่าไหว้ตัวเองได้เนี่ยอันนี้นะอันนี้เป็นคำที่ลึกซึ้งนะ เราจะเคารพตัวเราเองได้อย่างไรนะ อันนี้ก็หมายถึงว่าก็ ไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นมาเคารพเราหรอก อันนั้นก็เป็นสิ่งภายนอกนะ เขาเคารพเราเนี่ยเคารพด้วยอามิสสินจ้างก็ได้เคารพด้วยสรรเสริญเยินยอหวังผลประโยชน์ก็ได้นะเคารพด้วยความไม่จริงก็ได้ แต่อันนี้เนี่ย เราจะเคารพตัวเองได้อย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นสัจธรรมความจริงที่อยู่กับเรา ซึ่งถ้าเราทำได้เนี่ย เราเคารพตัวเองได้เนี่ยเสียง ตรงกันข้ามกับสรรเสริญเนี่ยเสียงนินทาเนี่ย เราก็แทบ ไม่ต้องกังวลเลยนะเพราะเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเราเคารพตัวเองได้ก็คือเรามีความดีในตัวเรา จนอย่างที่พระท่านสอนแหละว่าเราไหว้ตัวเราเองได้นะเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องให้มีใครมาไหว้เรา อันนี้เองเนี่ยพอเรามีความดีในตัวเราจนเราไหว้ตัวเองได้เนี่ย อาตมาเองก็ว่าคิดว่าก็ไม่น่าห่วงถ้าเราจะต้องจากโลกนี้ไปนะ ก็สอนเขาประมาณนี้นะว่าเนี่ยเรามีความดีที่เรากระทำมาตั้งแต่เล็กๆก็ดีเนี่ยใส่บาตรกับพ่อแม่ หรือว่าเราไปช่วยครูบาอาจารย์สร้างวัดสร้างวาช่วยอุปถากพระ ช่วยกิจการงานวัดต่างๆเนี่ยช่วย สร้างสาธารณประโยชน์หรือว่าสร้างโบสถ์สร้างอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเรามีความดีในตัวเราเนี่ยเราระลึกถึงได้อยู่แล้วถ้าเราทำด้วยตัวเราเองนะ อันนี้เองเนี่ย ก็บอกว่าก็อย่างที่บอกก็ไม่น่าห่วงอะไรเพียงแค่ว่าเนี่ยเราก็ระลึกถึงเราก็มีความแช่มชื่นใจนะ เมื่อความแช่มชื่นใจเรามีเนี่ย ก็จะสังเกตได้ว่าผู้ป่วยหลายๆคนเนี่ยเวทนาก็น้อยลงไปด้วยจากกำลังใจที่เกิดขึ้นนะ ถ้ามีเวทนาจากอาการเจ็บป่วยแล้วเนี่ยกำลังใจจิตตกไปอีกด้วยเนี่ยโยมก็คงจะนึกภาพออกนะ ก็แทบจะ ไม่มีความชุ่มชื้นของร่างกายและจิตใจเลยนะ แต่ ถ้าเวทนามาเนี่ยใช่อยู่เวทนาความเจ็บปวดแล้วก็ใช้ยาใช้อะไรบรรเทาไปนะ แต่อย่างที่พระท่านสอนเนี่ย จิตใจเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะเวทนามีเวทนาที่ รุนแรงก็ตามนะ แต่ถ้าจิตใจของผู้ที่เคยฝึกหัดเนี่ยหรือ มี พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติก็ดีเนี่ยระลึกถึงเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องตัด เวทนาได้ไม่มากก็น้อยนะก็ตามกำลังของผู้ปฏิบัติถ้าผู้ปฏิบัติได้ถึงเลยเนี่ยก็สามารถตัดเวทนาได้เลยด้วยซ้ำไปนะอันนี้เองเนี่ยก็จึงเป็นประโยชน์มากๆนะไม่ต้องพูดถึงประโยชน์ในชาติ อื่นๆชาติหน้าอย่างนี้นะนี่แหละชาติปัจจุบันที่เราจะต้อง เตรียมพร้อมที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยก็เป็นความไม่ประมาทที่เรา ได้มีชีวิตอยู่นะวันนี้เนี่ยแล้วเรา ไม่ประมาทเราเตรียมความพร้อมฝึกฝน ก็คงจะอย่างที่บอก ก็หวังว่าถ้าเราทำได้เนี่ย เราก็คงเป็นผู้ที่ไปดีนะมีสุคตินะก็คือไปสบายไม่มีห่วงอะไรนะอันนี้ก็ไปสอนผู้ป่วยเคสสุดท้ายไว้ประมาณนี้นะซึ่งก็ถามเขาอยู่ว่าเขาเข้าใจไหมเขาก็พยักหน้าเข้าใจ แล้วก็ด้วยอาการเหนื่อยก็คง ได้ให้พรนิดหน่อยแล้วก็ให้เขาอยู่ในอิริยาบถท่านอนพักไปเลยนะ อันนี้เองเนี่ยก็จึงเป็น เรื่องราวประสบการณ์ของ ผู้พูดก็ได้นะหรือว่า ในชีวิตของพระเนี่ยที่บางครั้งเนี่ย มีความจำเป็นต้องไป เขานิมนต์ไปนะไปให้กำลังใจผู้ป่วยระยะสุดท้าย ซึ่งอาตมาเองก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ก็เป็นพระเล็กพระน้อยอย่างนี้แหละ ก็ตอนแรกก็ เราก็ จะพูดยังไงดีนะมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ แค่สอนคนภาวะปัจจุบันเนี่ย ที่ว่าไม่ป่วยเนี่ยก็ยังยากเลย อันนี้ต้องไปพูดสอนธรรมะให้ผู้ป่วยที่เนี่ย3 วัน 7 วันจะต้องเสียชีวิตไปเนี่ย แต่ก็เหมือนกัน ก็มีเครื่องสอนของครูบาอาจารย์ก็ ให้วางใจเป็นกลางๆนะเราก็สอนไปด้วยความเมตตา พูดไปด้วยความเมตตาอย่างนี้แหละนะก็ เขาก็คงจะรับรู้ถึงความเมตตาของเราได้นะก็คงจะมีกำลังใจขึ้นไม่มากก็น้อยนะ อันนี้เองก็จึงเป็นประสบการณ์ที่ในการถ่ายทอดนะ อย่างที่บอกเนี่ยก็ทั้งหลายทั้งปวงที่มีประสบการณ์ได้เนี่ยมันก็มาจากการได้ยินได้ฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ก็ดี หรือจากการที่ตัวเราได้ปฏิบัติก็ดีแล้วเรามาฟังซ้ำท่านพูดเรื่องเดิมก็จริง แต่พอเรานึกกลับไปในชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ยไอ้สิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยเราก็ประสบมา1 2 3 4เป็นจริงตามนั้นเหมือนกัน อันนี้เองเนี่ยมันก็จึงเป็น เครื่องก่อศรัทธาได้อย่างดี ถ้าเราฟัง ธรรมะนั้นเป็นไม่ใช่ธรรมะจริงใช่ไหม ชีวิตเราสัจธรรมมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงเราระลึกย้อนไปเราก็ไม่เจอธรรมะที่ไม่จริงอันนั้น แต่อันนี้ตรงกันข้าม ท่านพูดธรรมะที่เป็นสัจธรรม พูดบ่อยๆหลายๆครั้งก็ตาม เรานึกตามไปเนี่ยเราก็เจอเหตุการณ์อย่างนั้น 1 2 3 4 5 เราก็แก้ปัญหาตามที่ท่านแนะนำให้เรา 1 2 3 4 5 ความทุกข์ ในชีวิตเราก็เบาบางลงน้อยลงไปได้จริงๆอันนี้เองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องให้มาใครมาปลูกศรัทธาเราละทีนี้ เราปฏิบัติ เราเห็นผลเนี่ยเราก็มีความเชื่อมั่นในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะอันนี้แหละแล้วก็ คุณของครูบาอาจารย์นะรวมถึงคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามานี่แหละ ก็ เป็นเหตุให้ มีความโชคดีที่เราได้มาร่วมกันปฏิบัติ เป็นลูกศิษย์ของท่าน พระอาจารย์อนันต์นะของแห่งวัดมาบจันนี้นะ โดยที่ก็ไม่น่าเชื่อที่ปัจจุบันเนี่ย ก็ ไม่ใช่ว่าลูกศิษย์จะมีเฉพาะที่ประเทศไทยนะ ในหน้าจอนี้ก็มีเยอะแยะมากมายหลายๆประเทศ ทุกๆทวีปก็อาจจะเป็นไปได้นะ อันนี้เองเนี่ยก็ จึงเป็นสิ่ง ประเสริฐนะที่เราเนี่ยได้โชคดีที่มาเจอท่าน อย่างที่บอกว่า ถ้าเราพบสัจธรรมที่ท่านสอนกับตัวเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องแสวงหาครูบาอาจารย์อื่นไม่ต้องแสวงหาสายอื่น สิ่งยึดมั่นอื่นๆนอกจากเนี่ยพระพุทธรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เรายึดถือเป็นที่พึ่งเนี่ยเราก็ดำเนินตามสัจธรรมที่ท่านสอน จน อย่างที่บอกก็จนวาระสุดท้ายของเรา ที่เราได้ เตรียมคำตอบคำสอนที่จะสอนตัวเองนะ เมื่อวาระสุดท้ายของเรามาถึงได้อย่างพร้อมนะ ก็หวังว่าก็ผู้ปฏิบัติทุกท่านก็คงจะ ได้รับผลแห่งธรรมะแล้วก็มี ความสามารถที่จะเห็นธรรมรู้ธรรมนะตามสติปัญญาของพวกเราแล้วก็ตามความเพียรความตั้งใจจดจ่อของเรานะที่เราจะละความสบายความ ตามกระแสโลกมาสวนกระแสโลกมาสู่กระแสธรรมเนี่ยมันก็ต้องมีผลอะไรให้เราได้ลิ้มรสแน่นอนนะวันนี้ก็ เห็นว่าสมควรแก่เวลาก็อาตมาก็คงขอ ยุติ ในการแสดงธรรมเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้